สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะวันนี้เป็นการเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองถุงนะคะ เดี๋ยวขั้นต้นพาไปดูบรรยากาศการช้อปปิ้งก่อนค่ะ ตอนนี้จะมีเจ้าหน้าที่มาถามแล้วนะคะ ว่าวันนี้จะมาดู รายการไหนนะคะ ตอนนี้ลุงก็เลือกของเสร็จแล้วนะคะ กำลังรอ บี เอ เขา จัดของให้อยู่ค่ะ นี้ก็ออกมาจากร้านนะคะ ร้านต่อไปก็เป็น Sephora ค่ะ ช่วงนี้ Sephora เขามีลดราคาอยู่นะคะ ก็ลุงช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดู ว่าวันนี้ลุงได้อะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ลุงก็ จะมา เปิดถุงช็อปนะคะ วันนี้มีทั้งหมดสองถุงนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ ค่ะ ถุงช็อปถุงแรกนะคะ เป็นถุงช็อป Dior ค่ะ นี่ค่ะ มีโบด้วยนะคะ แกะเลยพร้อมกัน โบ Dior ก็อันนี้เป็นถุงนะคะ อย่างแรกเลยที่ได้มานะคะก็คือ ชดา Dior Miss Dior Rose and Rosen Eau de Toilette นะคะ ราคา ห้าพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ อย่างที่สองก็คือ ก็ได้ Dior Backstage Face Glow Palette ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ซึ่งอันนี้ลุงก็เคยใช้มาแล้วนะคะ ก็คือใช้ดีนะคะ ลุงก็เอามา ทาตาด้วยนะคะ แล้วก็เอามา ทำไฮไลท์แก้มด้วย ใช้งานได้หลายอย่างค่ะ แล้วสีก็สวย ราคา สองพันห้าสิบ บาท นี่นะคะ ก็วันนี้ก็ ที่ซื้อก็มีสองอย่างนะ ก็มีน้ำหอมกับตัวไฮไลท์นะคะ แล้วก็ของแถมนะคะ ที่ลุงได้มาก็จะมี อันนี้นี่ เป็นเข็มกลัดรูปดาวค่ะ ลุงจะแกะให้ดูนะคะ ข้างในเขาก็จะมี ประวัตินะคะ เป็นประวัติ เกี่ยวกับดาวนะคะ มีหลายภาษาค่ะ In spring nineteen forty-six, Christian Dior was hesitating between founding his own couture house or remaining a fashion designer when he found อ่ะ นี่ค่ะ ลุงกลัวอ่านไม่ถูกนะ ก็เลยให้ดูไปเลย ไปเจอสตาร์ค่ะ โอเค นี่ก็เป็นประวัติ ของ ดวงดาวนะคะ เราจะแกะให้ดูนะ ก็มาใส่ ตรงนี้ อืม ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูของแถมต่อไปค่ะ Capture Total เป็นเซรั่มนะคะ Dior Capture Total C E L L Energy Super Potent Serum ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าค่ะ ตัวที่สองจะเป็น Dior Capture Total Super Potent Cleanser Anti Pollution Purifying Foam โฟมล้างหน้าค่ะ อย่างที่สามเป็น อันนี้ค่ะ Dior Capture Total C E L L Energy Super Potent Serum ค่ะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าค่ะ อันนี้จะเป็นครีมค่ะ ครีม ครีมทาใบหน้านะคะ Dior Capture Total C E L L Energy Firming and Wrinkle Correcting Cream อย่างสุดท้ายที่ได้มาก็คือ Dior Backstage Foundation ค่ะ Dior Backstage Face and Body Foundation หนึ่ง เอ็น Neutral หนึ่ง เอ็น โอเค ก็หมดแล้วนะคะสำหรับของแถมของ Dior ค่ะ นี่ก็คือใบเสร็จนะคะ ก็มีของแถมที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบำรุงผิวหน้านะคะ ก็มีสี่อย่างใช่ไหมสี่อย่างอ๋อแล้วก็มีฟาวเดชั่นอีกอันหนึ่งเป็นห้าอย่างนะคะอันนี้ แล้วก็ได้ดาวเข็มกลัดอันนี้มาหนึ่งดวง แล้วก็ ของที่ซื้อมาก็จะมี สองอย่างอันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูถุงช็อปอันต่อไปนะคะ เป็นถุงช็อป Sephora ค่ะ Sephora ชิ้นแรกคือ น้ำตบ Origin ค่ะ ด็อกเตอร์แอนดรูไวท์ for Origin Mega Mushroom Relief and Resilient Soothing Treatment Lotion ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเขย่าขวดก่อนใช้ ปริมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ราคา ปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ อย่างที่สองเป็น Sephora Resurfacing Peel Mask Refine and Smooth Refine Plus Smooth นะคะ เป็น ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ทาผลิตภัณฑ์ ลงบนผิวหน้าทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วนะ แล้วล้างออกค่ะ ก็เป็นมาสก์หน้านะคะ ขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวรุ่งดูราคาให้นะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ เป็นเซรั่มค่ะ Targeted Wrinkle Serum เป็นเซรั่ม บำรุงผิวหน้านะคะ ให้ทาเช้าและเย็นค่ะ เดี๋ยวรุ่งดูราคาให้นะคะ Resurface Resurface ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ส่วน ตัวที่เป็น เอ่อ ตัวที่เป็น เซรั่มนะคะ เซรั่ม สามสิบ มิลลิลิตรนะคะ แปดร้อยห้าสิบ ค่ะ นี่คือใบเสร็จค่ะ ก็คือช่วงนี้เขามีลดราคานะคะ ต้องก็ได้ลดราคามา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็หมดละค่ะ ก็มีสองถุงนะ อ่า Sephora ก็ได้มา ทั้งหมดสามอย่างนะคะ โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ